สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่า นายชัยพลนั้น ได้ติดต่อทนายคนใหม่เรียบร้อย เลขาทนายรับนัดลุง ชื่อทนายออ่าง และล่าสุด ทางด้านทนายไพศาล ก็ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก ทนายไพศาลช่วยด้วย โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าว มีกลุ่มบุคคล ติดต่ออาจารย์มาจริง และอาจารย์ อยู่ระหว่างพิจารณา ผมได้รับอนุญาต จากอาจารย์ให้ตอบเพียงเท่านี้ อันนี้ก็คือโพสต์ข้อความจากทนายไพศาล ที่ได้ออกมา โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ และหลังจาก ที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ในโพสต์นี้ โดยได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า คิดดีๆนะ รู้สึกผิดหวังเลยถ้าไปรับคดีตาพลอ่ะคิดเหมือนกันครับ อย่าเลยนะครับ อย่ารับเลยค่ะทนาย ถ้ารับทำคดีให้สองผัวเมียคู่นี้ คนคงผิดหวัง กับทนายมากๆเลยนะคะ ให้คิดดีๆนะคะ อย่าเลยนะคะท่านทนาย ถ้า รับก็หมดศรัทธา คนเขาเกลียดสองผัวเมียกันทั่วบ้านทั่วเมือง กันหมดแล้ว มีแค่ ชนกลุ่มน้อยในช่อง YouTube เท่านั้น ถ้าจะเทียบคนไม่ชอบเกือบค่อนประเทศ ไม่เชื่อไปดูคอมเมนต์ตามช่องข่าวเม้นชมแทบไม่มีเลย อย่าเอาตัวไปเปลืองกับสองผัวเมียนี่เลย แล้วท่านจะเจ็บหนักเหมือนหลายๆคนนะคะไม่เชื่อก็ลองไปรับงานดูได้ค่ะ ใช่ค่ะ พูดถูกคิดเหมือนกันเลยค่ะ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ จะไปรับสานต่องานนี้หรือคะ เสียความรู้สึกมากค่ะ คนทั้งประเทศรับไม่ได้เนาะ ถ้าไปรับงานนี้บอกตรงๆเชื่อดิ ได้โปรดคิดดีๆค่ะ อย่าลดตัวไปเกลือกกลิ้งกับสิ่งสกปรกเลยค่ะ อาจารย์อนันตชัย ควร อยู่ฝั่งแม่น้องนะครับ เสียดายที่เป็น FC ท่านมาตลอด FC ท่าน คงลดลง เพราะช่วยผู้ต้องหา ฆ่าหลานตายอย่างไอ้ชัยพล ไอ้ชัยพล มีเล่ห์เหลี่ยมทุกคน ไอ้ฆาตกรที่แท้จริง เริ่มปรากฏตัวเรื่อยๆ แต่สมมุติว่า ถ้าเขาเป็นฆาตกรจริงๆ สมมุตินะครับ ทนายที่เก่ง ช่วยให้พ้นคดี คนไทย70คนทั่วประเทศ ไม่พอใจท่านแน่ คนในหมู่บ้านกกอก นายชัยพล มีพิรุธ และข่มขู่คุกคามนักข่าวและชาวบ้าน แถวนั้นมาโดยตลอด +1ค่ะ ตลกดีนะ เมืองกาลาแลนด์รับทำคดีช่วยผู้ต้องหา ถ้าสมมุติลุงของเด็กชนะคดี และแม่แท้ๆของเด็กแพ้คดี ลุงคนหนึ่งที่บอกว่ารักหลานมากแต่ไม่เคยไปงานศพหลาน แม้แต่วันเผาวันสุดท้ายก็ไม่ไป ไปเป็นดาราโหนกระแส เพื่อเปิดบัญชีรับบริจาค แต่แม่ของเด็ก ผู้สูญเสียลูกสาว แม่น้องชมพู่ไม่เคยเปิดรับเงินบริจาค แม่เด็กเรียกร้องขอแค่ความเป็นธรรมให้น้องชมพู่ไปสู่สุคติ เด็กตายเกือบปีทนายความแย่งชิงเพื่อความชัยชนะ ตอนนี้คนร้าย อย่างลันลาลอยนวล ในที่สุด ความยุติธรรมไม่มีจริง กับเด็ก2 ขวบตายฟรี อย่าลดตัวไปนะคะท่านทนาย ไม่ควรไปคลุกคลี กับคนหน้าไหว้หลังหลอก เสียศักดิ์ศรีค่ะ ไม่สนับสนุนนะคะ คิดยังไงถึงไปรับครับ ขอร้องนะครับ อย่าเลยครับอย่าเลยครับท่าน อย่าได้ลดตัวลงไปเลย กี่คน ต่อกี่คน เขาออกกันไปหมดแล้ว มันไม่คุ้มนะคะท่านทนาย กับชื่อเสียงของท่าน ไม่รู้ค่าหรือไม่ แต่อย่าเลยกี่คนที่ไปโดนเหมือนกันหมด นั่นคือสันดาน ไอ้ป่วย คนดีแบบท่านไม่อยากให้ไปไกลคนไม่ดีที่ไม่รู้จัก บุญคุณคน ที่พอได้ดีแว้งกัดคนที่มีพระคุณ ให้มันไปตามกรรมของมันเถอะครับ ผมไม่เห็นด้วย เป็นอย่างยิ่งครับท่าน ขอให้ท่านไตร่ตรองดีๆนะครับ ชื่อเสียงของท่าน สะสมมามันจะมัวหมองนะครับ จากใจ FC ครับท่าน ทนายกระดูกเหล็ก อย่ารับทำคดีให้กับคนที่ไม่จริงใจนะครับท่านทนาย โห อาจารย์อย่ารับนะ ดวงมันพิฆาตมาก อย่านะคะอาจารย์ ได้โปรดเถอะค่ะ ถ้าเป็นตาพล อย่าไปรับเลยนะครับอาจารย์ จะเปลืองตัว จะเสียชื่อเสียง เสียคุณงามความดี บารมีหดหาย อยู่ไกลๆดีที่สุดนะครับ ใช่ครับบวกหนึ่งเลยครับ เห็นกองไฟยังจะกระโดดเข้าไป จำเลยคนนี้ต้องถอยห่าง ในทางคดีจะช่วยแบบไหน แต่ก็ผิดหวังอยู่ดีครับ เชื่อในตัวท่านทนายนะคะ หวังว่าจะไม่ไปช่วย ไอ้คนนี้แน่นอน เรายังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก ให้ท่านทนายพิจารณาเองจะดีกว่าไหม อาจารย์คงความยุติธรรมให้เด็กผู้เสียชีวิต ไม่รับแน่ค่ะ อยากให้ท่านรับ จะได้กระชากหน้ากากคนดีของมันออก และเรียกค่าทำคดีให้หนักเลยค่ะอาจารย์ เพราะมันมีเงินไม่ใช่คนจนๆ ใดๆ มีรถมีบ้าน มีบริษัทขนาดนั้น ติดตามทนายอยู่ค่ะ แต่ถ้ารับคดีไอ้พลกับอีแตน เราไม่ให้ค่า ราคา และเครดิตครับ ทนายดีๆ ไม่สมควรรับคดี ไอ้พลกับอีแตนนะครับ คิดดูสิว่า เก่งกว่าทนาย ก็ลุงนี่แหละ ใครอยู่ไกล ตายหมดทั้งทีม